สวัสดีครับ สวัสดีไหมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผม
สวัสดีครับ
ครับนี่อยู่กับน้องกะละมังนะผม ก็วันนี้เป็นกิจกรรมนะผมกิจกรรมช่วงโควิดเราไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมก็จะให้คุณตาคุณยายนะผมแล้วก็น้องน้ำฝนน้องกะละมังของเรานั่นเองก็คือออกมา บริหารเอวบริหารกายก่อนนะผม
คือบ่
<laughs> ให้มาออกมาเน้นๆนะผมก็ เป็นว่าออกกำลังกายนะผมเราคือเราไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วก็อยากให้ท่านได้รับชมเพื่อความสนุกสนานนะผม นี่อยู่กับน้องกะละมังแต่งตัวต้องใส่หมวก เดี๋ยวเราไปสอบถามก่อน สอบถามน้ำฝนก่อนพร้อมหรือยังเนี่ยเต้นเต้นกับคุณยายเนี่ยพร้อมหรือยัง สาว
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วฮะ
<laughs> นี่นะผม เต้นกับคุณยายพร้อมยังเดี๋ยวไปถามคุณยายก่อนมา เป็นยังไงรู้ความรู้สึกจะเต้นกับหลานครั้งแรกเป็นยังไง
ก็สนุกนะสิเนาะ
โอ้สนุกโอ้ยายบอกสนุกโอเค
อืมอ๋อ
ดูสายตานะโอ้ สายตา นี่ใส่หมวกด้วยนะครับแล้วก็ใส่โบนะผมใส่โบสีเหลืองนะผม เป็นมาตรฐานของน้องก็คือชอบอย่างนี้ สไตล์บ้านๆนะผม สไตล์บ้านๆ
มาทาง
มาละเลย
โอเค อ่ะ วันนี้ก็มีดีเจส่วนตัวมาด้วย ดีเจส่วนตัวแล้วเดี๋ยวผมจะให้ส่งสัญญาณให้ดีเจนะผมก็ พร้อมหรือยังคุณตาคุณยาย น้ำฝนพร้อมหรือยังน้ำฝนพร้อมหรือยังจ้าพร้อมหรือยัง
ดีจ้าเร็ว
จ้าจ้าหน่อยเร็วจ้าสวย
สวยหน่อยสวยนะสวย
ไปแล้ว
สวยหน่อยนะสวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้าสวย
พร้อมแล้วค่ะโอเค อ่ะเริ่ม เดี๋ยวไปกระตรึมนะผมกระตรึมไป
มาแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นเต้นสวยแล้วเต้นขาแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว เต้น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 
เออเออ
เยอะเยอะเยอะ
เจ๊
ยกไปยกไป เออ เออ เออเออยกมาเล่นไปเล่นมันด้วยใช่ไหม
เป็นคุณยาย โอ้เตะกะละมัง
เก็บมาเก็บมา เก็บมา
เตะกะละมัง
เก็บมาเก็บมาเก็บมาเต้นเลยเต้นสวยเลยเต้นเลย
หมวก เตะกะละมัง
เต้นเลย ไอ้กะละมังอยู่ไหนมา
เอ๊บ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 เจ๊เจ๊เป็นสถานการณ์ช่วงโควิดแล้วโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
รู้สึกน้ำฝนจะมันกว่า
เอาน้ำฝนจะมันนะผมโอเค ระหว่างรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กนะผมตากับหลานนะผมใครจะชนะนะผมวันนี้ เฮ้ยเจ๊เออเออ
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย เต้นเลยเต้นเลยเต้นเต้นเต้น เต้นเลยเต้นเลย
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
ขาด้วยขาด้วย
โยกโยกแค่ขาหลังก็พอแล้วละฝนบอก
ยกไปยกไปยกไปเลยยกไปยกไปเลย ยกไปยกไป
เออ
ยกไป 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 ยกไปเลยยกไปยกไปยกไปยกยกไปเลยยกไป
เออเออเออ หมวกหลุดหมวกหมวกหมวก หมวกหมวกเออจับหมวกแล้ว
ขอกระมังเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยมาเลย
หมวกก็รักนะครับผม
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย
เจ็ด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 ใส่หัว
ขอกระมังหน่อยเร็ว โอ้ยขอกระมังเต้นหน่อยนะมาขอกระมังเต้นหน่อยนะขอกระมังเต้นหน่อยแล้วมา โอ้
อ๋อ
เต้นว่า มาเต้นเต้นเต้นเว้ยงั้นเต้นเลย
เต้นแล้วเต้นแล้ว
ได้แล้วได้หน่อยได้หน่อย
เต้นสวยเลยเต้นเลย
รุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กนะครับผมรุ่นใหญ่ปะทะรุ่นเล็กนะครับในช่วงนี้
เต้นเลยเต้นเลย
เจอกับจังหวะเรากันตรึมนะครับผมเป็นสถานการณ์ช่วงโควิดนะครับผมออกกำลังกายนะครับผม น้องชายออกกำลังกายคุณตาคุณยายก็ได้ใส่เอวนะครับผมบริหารเอว
เอาใส่ตูด้วย ใส่ตูด้วย
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยขาด้วย ขาด้วย ขาด้วยเต้นด้วย เต้นขาด้วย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  ขาไปขาเต้นด้วยขาเต้นด้วย
ใส่ตูใส่
เต้นด้วย
<laughs>
ขาด้วย
ขอเสียงแม่ครัวหน่อยจ้า
เดินวนไปวนมา
สู้เขาเด้อแม่
คุณยายโยกหน่อยคุณยายคุณยายไม่โยกเลยโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ เออเออ
เต้นเลยเต้นเลยเต้นสวยเลยเต้นเลย
เอาไปไหนไม่ไหน
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
เต้นเลย
ไปไหนไปไหน
เต้นเต้น เต้นเลยขอกระมังหน่อยเร็ว เต้นขอกระมังหน่อยโอ้ยกระมังมัน
อ๋อ
เต้นเลย
โอ้ถือบอลจี
ถอยถอยถอย
เออ
ไป เต้นเลย ขาด้วยขาด้วย ขาด้วยขาด้วย ขาด้วยขาด้วยขาด้วยยกขาด้วยยกขา
โยกโยกเออ
ยกขาด้วยยกขาด้วยขาไม่ยกขาด้วยขาทำไมไม่ยกขาได้
<laughs> คุณตา <laughs> เออครับผม
ยกขาด้วยขาขา
หัวหัวหัว
หัวหลุดแล้วหัวหลุดแล้ว หมวกหลุดหมวกหลุด
ไม่เป็นไรหมอไม่หลุด
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเอาให้หัวลุกเลย
เอาเต็มที่ไปเลย
อืม
เอาเลยขอกระมังหน่อยวะ
ไม่ให้กันละมังนะ
ขอกระมังหน่อยวะมาโอ้ยเต้นขอกระมังเลยมาขอหน่อยขอหน่อยโอ้ยไม่ให้เลย
โอเค โอเค ครับผมก็เก่งมากเลยน้องน้ำฝน
เก่งมากลูกนี้ช่วยอยู่นะ
ถอยไปถอยไป
ถอยหน่อยถอยหน่อยจะเข้าโคกอย่างเดียวเลย
ได้คอกใหม่เลย เอาเป็นไป นี่เร็วนี่เออ
โอเค
นี่กับตา
ตานะผมนี่ก็เป็นกิจกรรม คลายเส้นเล็กๆน้อยๆระหว่างตาโอ้ยมีนิดหนึ่งเอ้ย
ฟังนี่ก็ได้
มีหมานกันเล็กน้อย
ฟังนี่ก็ได้เนาะ
โอเคอยู่กับหลานนะผมอยู่กับน้องน้ำฝนนะครับก็
อ๋อละนะละ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะผมก็
อ๋อ
ไม่ให้อยากให้ท่านได้คลายเครียดนะผมได้รับชมเพื่อความสนุกสนานนะผมระหว่าง
เก่ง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 อ๋อโอ้โอ้ถุงน้ำยายเหรอ
ครอบครัวของเรานะผมครอบครัวน้องกะละมังและน้องสงกรานต์นะผมขอให้ท่านนะครับผมก็ท่านใดที่ดูชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะผม ก็ ตอนนี้7,000แล้วผู้ติดตาม 10,000 ก็มีของแจกนะผม 10,000 เมื่อไหร่มีของแจกแน่นอน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะผมให้ถึง 10,000 นะครับ
ขึ้นน้ำฝนเลย
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณตายายด้วยนะครับที่มาร่วมสร้างสรรค์
ขอบคุณค่ะ
กับเราในวันนี้นะผม ขอบคุณครับอาจารย์สวยนะฝนหน่อยเร็ว
จ้าสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วจ้าสวยแล้วจ้าสวยหน่อยแล้วสวยหน่อยสวยหน่อย
ไป ไปไหนนะ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมันกินกันแล้ว
ขอบคุณครับบ๊ายบาย